สวัสดีครับจากที่ไหนฮะ
สวัสดีค่ะจาก ดรเมฆคลินิกนะคะ
doctormek Clinic ครั
เย้
บ งาน talk สร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ใช่ซึ่งจะเป็นงานของเซเลบริตี้ต่างๆนะคะแล้วก็ผู้มีชื่อเสียงมาพูดนะคะ
ใช่
ในการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่ ว่าเขาได้ประสบ ปัญหาอะไรในชีวิตก้าวผ่านอะไรมาในชีวิตบ้างถึงจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ เป็น
เรียก
งานเล่าเรื่องงานเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนาะ
เป็นการให้แนวคิดในการใช้ชีวิตนะคะ
ใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งนะคะ doctormek Clinic ของเราก็ได้มีส่วนร่วมในส่วนของ Praew Charity นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากๆร่วมกับแพรวเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือการมอบทุนการศึกษานะคะ ให้กับน้องๆนะคะ เพราะเรามองว่า โอกาสที่สำคัญที่สุดเลย คือโอกาสทางการศึกษาของเด็กๆนี้เองค่ะ ซึ่งบรรยากาศงานจะเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
ท้ายนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ Dr. Mek Clinic นะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line @ YouTube Channel Google TikTok แล้วก็ www.doctormekclinic.com ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ